My Peace.
สวัสดีชาว 2piece นะคะวุ้นเส้นค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถ่ายละครอยู่ 2 เรื่องนะคะ มีนางท่าทางช่อง 3 แล้วก็ I Wanna Be Supta ทางช่อง GMM25 นะคะสำหรับ I Wanna Be Supta ก็เป็นครั้งแรกเลยที่แบบว่าได้เล่นละครยาวกับทาง GMM นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือได้บทที่แบบประมาณว่าเล่นเป็นดาราเนี่ยแหละ ต้องเป็นซุปตาที่แบบว่าไปไหนทุกคนต้องตื่นเต้น แล้วก็ทุกคนก็ชอบเป็นแบบว่านางเอกอันดับหนึ่งของเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับสไตล์การแต่งตัวของวุ้นนะคะจริงๆก็แล้วแต่วันแล้วก็แล้วแต่ว่าไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆวุ้นก็ชอบใส่แบบว่าเสื้อตัวกางเกงตัว แต่ว่าก็จะเป็นแนวแบบว่าสั้นๆหน่อยเซ็กซี่หน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นคนตัวเล็กแล้วก็บุคลิกก็แบบเป็นอย่างเงี้ยแต่งอย่างนี้มาตั้งแต่เข้าวงการแล้วอะค่ะคือวุ้นไม่สามารถที่จะใส่ชุดที่มันแบบ perfect มาแล้วทุกอย่างได้อะวุ้นต้องเอามา mix กับอะไรบางอย่างของวุ้นให้มันเป็นตัววุ้นมากที่สุด ตอนแรกวุ้นก็แบบถ้าขึ้นชื่อว่าเซ็กซี่มันต้องแบบว่าโป๊ขนาดไหนหรืออะไร แต่จริงๆเราไม่ได้โป๊แบบดูแบบน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราชอบใส่แบบอาจจะเป็นอะไรที่มันดูเซ็กซี่แต่มันไม่ได้มันก็ยังหวานๆอยู่อ่ะมันไม่ใช่แนวที่แบบเซ็กซี่แบบทุกอย่างปากเจอแบบ <laughs> คือแบบว่าท่าทางหรืออะไรเซ็กซี่ไปหมดจะไปงานแล้วมันเป็นแฟชั่นอ่ะบางทีข้างบนก็ต้องโป๊บ้างข้างล่างก็น่าควรจะยาว ไม่ใช่ว่าแบบข้างบนเยอะแล้วข้างล่างสั้นอีกมันก็แบบคือสมัยก่อนอาจจะมีแหละที่แบบเราใส่เราก็พลาดมาบ้างพอเราโตขึ้นเราก็ได้ดูว่าเฮ้ยจริงๆแบบไหนมันเหมาะกับเรา ซึ่งก็พลาดมาเยอะค่ะแต่สุดท้ายเราก็รู้แล้วว่าแบบนี้แหละคือแบบถ้าเกิดข้างบนแบบโป๊แล้วหรืออะไรข้างล่างควรจะยาว
ต่อให้ฟ้าจะพังสลาย จะไม่มีวันหยุดรักเธอ
จริงๆ My Piece เนี่ยมีหลายอย่างที่ชอบนะคะแต่ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นกระเป๋าเลย ไปกองถ่ายก็ได้ไปข้างนอกก็ได้หรือว่าออกงานก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมัน oversize หน่อยแต่ว่ามันก็อยู่ที่การแต่งตัวของเราด้วยแหละว่าแบบมันเข้าหรือเปล่าแต่สีอะไรประมาณนี้มันก็เข้าได้กับทุกอย่างแหละกระเป๋านะคะก็เป็นแบบ My Piece ชิ้นโปรดของวุ้นแต่จริงๆยังไม่ได้โปรดที่สุดค่ะยังมีอีก2ชิ้นที่โปรดมากกว่านะคะนั่นก็คือรองเท้าส้นสูงและก็แจ็คเก็ตค่ะ <laughs> My Piece ชิ้นแรกนะคะก็คือรองเท้าส้นสูงนั่นเอง5 นิ้วขึ้นไปค่ะวุ้นถึงจะใส่ <laughs> แต่ว่าจริงๆเตี้ยกว่านี้ก็มีแต่ใส่ในวันที่แบบสบายๆก็อาจจะมีแบบ2นิ้ว3นิ้วหรือว่าจะมีผ้าใบที่แบบใส่ในวันธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันที่ออกงานหรือว่าไปไหนต้องเจอคนเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องเนี่ย5-6 นิ้วขึ้นไปก็จะมั่นใจค่ะถ้าส้นสูงที่สุดที่ใส่บ่อยๆอะค่ะก็น่าจะเป็นอันนี้คือใส่แล้วแบบรู้สึกตัวเองแบบ เกิดมาแบบว่าชีวิตดีมากมองข้างล่างได้หรืออะไรได้คือเป็นอันที่แบบว่าชอบใส่ที่สุดใส่ทั้งแบบทำรายการแล้วก็ใส่แบบเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่ออกงานก็ได้หรือบางทีแบบเราใส่ชุดราตรียาวอย่างเงี้ยความที่เราตัวเล็กบางทีมันยาวเกินไปแล้วมันลากพื้นตัวนี้ก็ช่วยยกระดับเราขึ้นมาได้ <laughs> ถึงแม้ว่าสีมันอาจจะไม่เข้ากับชุดแต่มันก็คุมไปหมดเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวเสริมบุคลิกและเป็นคู่โปรดมากถ้าหายนี่ร้องไห้อะ และสำหรับ My Piece ชิ้นที่2นะคะก็น่าจะเป็นเนี่ยแหละที่ใส่อยู่เป็นแจ็คเก็ตนั่นเอง แบรนด์นี้ค่ะเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ชอบแต่ว่าเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยมีปัญญาซื้อเท่าไหร่เพราะแพงมาก Chanel ค่ะที่ชอบแจ็คเก็ต Chanel เพราะว่าใส่ได้ทุกเวลาใส่ได้ทุกโอกาสแล้วก็ทุกอย่างมันดูลงตัวหมดเพราะว่าคือแบบเขามันเรียบง่ายอะค่ะแล้วก็มันเข้ากับชุดได้ง่ายกว่าปกติแล้วเนี่ยวุ้นก็จะซื้อแนววินเทจเพราะว่า Chanel มันจะเป็นแบรนด์ที่คลาสสิกมากเพราะฉะนั้นเวลาเขาทำมาเนี่ยมันสามารถใส่ต่อได้อีก10ปีโดยที่แบบเนื้อผ้ายังดีอยู่แล้วก็แบบก็ยังไม่เชยมากก็สำหรับตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่แบบว่าลงทุนมากเพราะว่าซื้อมือหนึ่งเลยมันก็ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงแต่ว่าด้วยสีแล้วก็ด้วยแบบไซส์ที่เขาหามาได้อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ายังไงก็ต้องซื้อแล้วแหละถ้ารอมือสองหรือว่ารออาจจะไม่มีไซส์เราหรือว่าคงไม่มีใครขายแน่นอนเพราะว่าสีมันน่ารักมากอ่ะก็เลย happy มากจนถึงขนาดต้องอวดน้องลง IG ว่าเนี่ยเนื้อคู่หากันจนเจอเป็นตัวโปรดจริงๆแต่ว่าถามว่าใส่บ่อยไหมไม่บ่อยเลย <laughs> เสียดาย
บอกเธอสวยแบบที่เธอเป็น แต่วันนี้เธอคงร้อง
สำหรับวันนี้นะคะวุ้นก็มีของมาประมูลด้วยค่ะเพื่อช่วยเหลือโครงการ Get Pink ช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนั่นเองนะคะวันนี้วุ้นก็เอานี่เลยหมวกแก๊ปบอยมานะคะซึ่งจริงวุ้นมีแล้วแต่ว่าอยากให้คนที่มาร่วมทำบุญใส่เหมือนกันนะคะก็เลยเอาหมวกใบนี้มาประมูลกันซึ่งน่าจะใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายทุกเพศทุกวัยเลยนะคะยังไงประมูลกันมาเยอะๆแล้วกันขอราคาเริ่มต้นค่ะ500เองได้ทำบุญแล้วก็ได้ของดีๆไปด้วยเป็นของใหม่นะวุ้นไม่ได้เอาของเก่ามาให้เดี๋ยวใส่ถุงไปให้เลยนะคะยังไงก็ฝากทำบุญกันเยอะๆแล้วกันสำหรับโครงการนี้นะคะช่วยเหลือผู้ป่วยกันเยอะๆนะคะ